สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทรพร้อมด้วยทีมงาน Now26 ก็ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณนี้นะครับเปิดมาก็เจอกัน ส่วนคุณผู้ชมที่ชมรายการระหว่างที่ชมไปมี ข้อสงสัยมีคำถามมีข้อเสนอแนะอะไรต่อมีอะไรเนี่ยอยากจะให้ผมไปค้นคว้ามาตอบให้นะหรือว่าจะขยายความอะไรก็สุดแท้แต่ ส่ง SMS มา เบอร์ที่ขึ้นที่หน้าจอนี่แหละครับท่านส่งมาผมก็จะให้ทีมงานเขารวบรวมแล้ววันศุกร์เราก็จะมาตอบกันแบบ Special Money Go Round นะอันนี้ก็ คนที่ดูรายการมาโดยตลอดก็จะเข้าใจวัตรปฏิบัตินะครับ วันนี้ ตลาดหุ้น ตก 20 จุด นะครับ ยังหาเหตุหาผลไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่แล้วผมจะไปขยายความในช่วงท้ายๆของรายการก็แล้วกันนะแต่เราจะเริ่มต้นด้วยการอัปเดตความเป็นไปทางด้านเศรษฐกิจกลุ่มแรกเนี่ยผมอยากจะเรียกว่าเป็นยำกันแล้วกันนะหลังจากที่สภาพัฒน์ออกข้อมูลตัวเลขเมื่อวานนี้ที่คุยให้ฟังไปแล้วเศรษฐกิจปี 57 ขยายตัว 7% ปี 58 คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 3.5 ถึงร้อยละ 4.5 มันก็เกิดแนวคิดนะ ในแง่ว่า2ประเด็นนะประเด็นที่1ก็คือว่า อัตราเงินเฟ้อที่ติดลบเนี่ย ในช่วงเดือนมกราคมความเห็นมันต่างกัน ทางธนาคารแห่งประเทศไทยมองว่าเป็นลักษณะชั่วคราวไม่ใช่เรื่องเงินฝืดเพราะฉะนั้นในแง่จะไปลดดอกเบี้ยอะไรพวกนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ทำนะอันนี้อย่างโฆษกแบงก์ชาติคุณจิรเทพเสนีวงศ์ณ อยุธยาก็พูดในลักษณะแบบนี้แล้วมองว่าการประเมินตัวเลขอัตราเรื่องการขยายตัวทางด้านการส่งออกระหว่างสภาพัฒน์บอกว่าโตประมาณ 3.5 กับทาง แบงก์ชาติบอกว่าโต 1% อันนี้ก็เป็นความเห็นอาจจะดูในรายละเอียดแตกต่างกันแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าเขาประเมินว่า อัตราเงินเฟ้อทั้งปีเนี่ยไม่ติดลบ นะแล้วก็ไม่ใช่สู่ภาวะเงินฝืด การกระตุ้นเศรษฐกิจขณะนี้ทางแบงก์ชาติมองว่าต้องเป็นทางด้านกระทรวงการคลังเรื่องงบประมาณเรื่องงบจ่ายลงทุนเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างว่ากันไปนะแต่ว่าทางรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลก็บอกว่าเนี่ย คณะที่ทางสภาพัฒน์บอกว่าทางกนง.หรือคณะกรรมการนโยบายการเงินของแบงก์ชาติเนี่ยควรจะพิจารณาลดดอกเบี้ยนะก็เป็นแนวคิดของทาง สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งก็มีตัวเองอยู่ในบอร์ดของแบงก์ชาติในกนง.ก็น่าจะไปผลักดันทางนั้นแต่ว่าทางรองนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจก็พูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสที่ 4 ที่ดีขึ้นภาคก่อสร้างขยายตัวอะไรต่อมีอะไรเนี่ยคือโทนของรองนายกเศรษฐกิจนั้นเป็นโทนแบบเศรษฐกิจไม่มีปัญหาทุกอย่างกำลังดีขึ้นแต่ไอ้โทนคนอื่นๆนี่มันไม่ใช่แนวนี้นะโทนคนอื่นๆนี่มันแนวแบบว่าโอ้โหมันอุดตันมันจะต้องทำนู่นทำนี่กันหลายๆอย่างก็ รับทราบไปกันแล้วกันนะครับส่วนเรื่องที่สองนะอันนี้เราต้องให้ความสนใจนะ เวลาเขาจะมีโปรเจกต์ทำอะไรเนี่ยนะ อย่างล่าสุดนี่กรมทางหลวงมอเตอร์เวย์ที่จะทำเนี่ยมันมี3สายที่เรียบร้อยแล้วอะนะครับสายที่1นี่ก็คือจากพัทยามาบตาพุดคือขณะนี้มอเตอร์เวย์เนี่ยมันถ้าผมจำไม่ผิดทางหลวงหมายเลข7มันไปจบตรงประมาณพัทยาแล้วมันก็จะหุบจาก8เลนมันหุบเหลือ4เลนเนี่ยไอ้32กิโลเมตรที่เหลือเนี่ยเขาจะทำตอนนี้จะเปิด ประกวดราคาแล้วถ้าประกวดราคานี่นะงบสร้างงบเวนคืนนี่ประมาณ 1,400 ล้านนะเขาจะแล้วหลังจากนั้นจะเก็บเงินนะบอกก่อนนะเสร็จเมื่อไหร่จะเก็บเงินนะครับอันนี้จะดำเนินการนะเปิดประกวดราคามีนาแล้วก็ใช้เวลาสร้างรู้สึกจะประมาณสัก18 เดือนหรือไงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับส่วนที่2คือบางปะอินโคราชเนี่ยอันนี้ก็ค้างท่อมานานแล้วนะทุกอย่างเสร็จหมดแล้วรอเงินเคาะเลิกทำ อีกสายหนึ่งก็คือบางใหญ่กาญจนบุรีบางปะอินโคราชนี่196กิโลบางใหญ่กาญจนบุรีนี่96คือตอนนี้พร้อมแล้ว รอกระทรวงหารือแหล่งเงินทุนมาเหมาะสมของโครงการแล้วก็เดินหน้านะมีความพร้อมทุกอย่างรู้สึกจะผ่านอะไรต่ออะไรไปหมดแล้ว อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งทางกรมทางหลวงอาจจะต้องทำนะคือเรื่องไอ้เครือข่ายทางหลวงไอ้ที่รับเขตเศรษฐกิจพิเศษ5พื้นที่6ด่านเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งทางกรมทางหลวงก็มีภารกิจจะต้องทำเราก็คอยดูความคืบหน้ากันแล้วกันส่วนข่าวร้าย ราคาน้ำมัน ขึ้นอีกแล้วครับพรุ่งนี้เช้าตี 5ขึ้น60 สตางค์ต่อลิตรทุกชนิด ส่วน E85 ขึ้น40 ตังค์ราคาใหม่จะเป็นราคานี้นะครับแก๊สโซฮอล์95นี่จะ30แล้ว นะเบนซิน95 35 บาท66 สตางค์ดีเซล26 บาท79 สตางค์เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสถานการณ์ในตลาดโลกตอนนี้ราคาน้ำมันปรับขึ้นนะปรับขึ้นเล็กน้อยนะแต่ว่าบ้านเราเวลา น้ำมันขึ้นนี่ขึ้นเร็วเวลาลงช้านะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจกลไกเขาละแต่ว่าคนจะบ่นในลักษณะแบบนี้ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งสำคัญ นะ หลายท่านที่รอกฎหมายของกระทรวงการคลังเนี่ย ทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณบอกว่า ภายในเดือนนี้ กระทรวงการคลังจะเสนอกฎหมายสำคัญ3ฉบับ ฉบับที่1พระราชบัญญัติที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนี่แหละครับจะมาเก็บเงินท่าน ส่วนอีก2อันเนี่ยนะครับคือการ จัดระบบ กฎหมายสรรพสามิตทำเป็นประมวลกฎหมายสรรพสามิต แล้วก็ทางศุลกากรซึ่งมี 3-4 ฉบับเนี่ยก็จะรวมเป็นประมวลกฎหมายศุลกากรคือทำเป็นโค้ดทำเป็นระบบเหมือนประมวลกฎหมายที่ดินประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประมวลกฎหมายอาญาคือมันจะอยู่ในตับเดียวกันทั้งหมดเลยนะไม่ใช่แยกเป็นพระราชบัญญัติกระจัดกระจายอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นะ สาระสำคัญของกระทรวง ทางกรมสรรพสามิตเนี่ยคือตอนเนี่ยฐานในการคำนวณภาษีเนี่ยเขาจะใช้ราคาขายปลีกแนะนำคือขณะนี้มันเก็บราคาหน้าโรงเก็บที่ผู้ผลิต ราคาที่ผู้ผลิตเนี่ยไปถึงปลายทางมันห่างกันเยอะไอ้ส่วนนั้นมันไม่ได้เก็บภาษี โดยเฉพาะพวกเหล้าพวกเบียร์พวกอะไรพวกนี้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คงจะมีการแก้ไขจัดระบบกันใหม่เพื่อเพิ่มรายได้นะครับขณะนี้ก็ต้องยอมรับว่าในแง่ของรายได้ของกรมสรรพากรนี่จะกระทบมากเมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้วกรมสรรพสามิตนี่ดีขึ้นเพราะว่ามันจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันเข้ามาในระบบเมื่อก่อนนะเก็บภาษีน้ำมันดีเซลเนี่ยลิตรละครึ่งสตางค์อะตอนนี้เขาปรับขึ้นมาผมจำไม่ได้รู้สึกจะลิตรละ3.75 บาทก็ถือว่าในแง่ของ3กรมนะกรมศุลกากรเนี่ยเก็บภาษีต่ำกว่าเป้า กรมศุลกากรก็ต่ำกว่าเป้าก็จะมีกรมสรรพสามิตเนี่ยที่เกินเป้านะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าไอ้เกินเป้าบางทีก็ไปรีดมาจากคนอื่นเหมือนกัน อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องแล้งนะตอนนี้ก็ที่จริงก็ปีนี้ก็ไม่ถึงกับคึกคักโครมครามแต่ในแง่ของการบริหารจัดการเรื่องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องปวดหัวอยู่เหมือนกัน คือ เรื่องปลูกข้าวนาปรังนี่นะขณะนี้ต้องบอกเลยว่าน้ำที่จะเหลือเอาไปหล่อเลี้ยงข้าวนาปรังที่ฝืนทำกันเนี่ยนะเหลือแค่ปอด800 ล้านลูกบาศก์เมตรต้องรอฝนหน้าใหม่มานี่แหละครับแต่ว่าในแง่การปล่อยน้ำเพื่อดูเนี่ยคือทั้งหมดที่จะใช้ได้เนี่ย นะ 18,000 ใช้ไปแล้ว 8,000 แต่ว่าไอ้นี่คือสุดลิ่มทิ่มประตูนะแต่ของที่จะจัดสรรไม่ใช่เฉพาะเรื่องทำนาอย่างเดียวมันมีหลายอย่างเนี่ยเหลือประมาณ800คือข้าวนาปรังเนี่ยคือในเขตชลประทานเนี่ยมันปลูกทั้งหมด 4,720,000 ไร่ สูงกว่าที่ควรจะปลูก 290,000 ไร่เนี่ยสูงกว่ากันประมาณสัก 180,000 ไร่นี่ก็คือเสี่ยงดวงอะถ้ามันเก็บเกี่ยวได้ก็โอเคนะส่วนเรื่องของการดำเนินการที่ต้องระมัดระวังคือการปล่อยน้ำมาเพื่อดันน้ำเค็ม เขาก็ต้องคอยดูนะแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นยังไงแม่น้ำท่าจีนเป็นยังไงแม่น้ำแม่กลองเป็นยังไงก็ไปวัดค่าที่ปากแม่น้ำดูขณะนี้ ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าเค็มจนเป็นปัญหาต่ำกว่าระดับเกณฑ์มาตรฐานอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันแรงมากๆไม่มีฝนไม่มีน้ำแต่ข้างบนไหลลงมาดันเนี่ยนะมันก็อาจจะเค็มได้พอเค็มปั๊บเดี๋ยวแถวข้างๆมันก็เสียหายเหมือนกัน อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องอัปเดตนิดเดียวนะครับเรื่องรถไฟ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณประจินจั่นตองบอกว่ากับญี่ปุ่นเนี่ย นะก็คือเรื่องขนส่งจะพัฒนารถรางเนี่ยนะและรางรถไฟของไทยเนี่ยก็อยู่ในแผนใหญ่ นะ ก็จะมีส่วนที่ ญี่ปุ่นสนใจคือกรุงเทพเชียงใหม่กับแม่สอดมุกดาหารอันนี้อาจจะเป็นการปรับปรุงเส้นทางเดิมที่มีขนาดรางกว้างเมตรหนึ่ง หรือจะพัฒนาเป็นรางใหญ่ 1.435 เมตรอันนี้ก็กำลังว่ากันอยู่นะทั้งกรุงเทพเชียงใหม่ทั้งแม่สอดมุกดาหารส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือส่วนที่จะวิจัยแล้วก็พัฒนาร่วมกันก็คือกาญจนบุรีมากรุงเทพกรุงเทพไปฉะเชิงเทราอรัญญประเทศแล้วก็กรุงเทพฉะเชิงเทราแหลมฉบัง นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการวางเครือข่ายคือส่วนใหญ่ก็ กะขะคะคะงะนะ แล้วก็จะฉะชะชยะยังไม่ได้ลงมือทั้งนั้น นะไอ้ที่ทำอยู่ขณะนี้เป็นของที่มันทำมาก่อนหน้านี้ของใหม่ยังไม่มีเลยนะ ที่ประมูลแล้วก็จะเริ่มสร้างในรัฐบาลนี่ยังไม่มีเลยมีแต่ของเก่าอย่างรถไฟฟ้าก็สายสีม่วงสายสีน้ำเงินแล้วก็ทำกันไปสายสีแดงทำบ้างช้าบ้างทิ้งบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่ของใหม่เนี่ยยังไม่ได้ลงอะไรกันเป็นหลักเป็นฐานเลยฉะนั้นเงินที่มาจากการลงทุนภาครัฐทั้งรัฐวิสาหกิจทั้งรัฐบาลเองทั้งกรมทางหลวงอะไรเนี่ยมันยังไม่ไหล มันต้อง กดชักโครกนะต้อง flush ไม่งั้นเงินมันก็จะมากองอยู่ที่ภาครัฐมันไม่ไหลไปในระบบเศรษฐกิจ มันถึงเกิดความฝืดเคืองระดับหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเพราะอย่างนี้ด้วยแล้วบางครั้งเวลารัฐบาลจะริเริ่มทำอะไร <coughs> ก็ไม่ได้หมายความว่าคิดปั๊บทำปั๊บทำได้เลยนะอ้าวอย่างเนี้ยงานใหญ่ นะการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบ 21 เนี่ย ผมก็ไม่นึกว่าจะมีปัญหา ผมก็ไม่นึกว่าจะต้องมีการดีเลย์ เมื่อวานนี้ผมคุยเป็นปฐมบทไปวันนี้ก็จะมาขยายความต่อ รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามในช่วงหน้าพร้อมกับเรื่องตลาดหุ้นตอนท้ายของรายการด้วยแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่2ของ Money Go Round นะครับถือว่าเป็นการคุยต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ พูดถึงเรื่องการเปิดสัมปทานปิโตรเลียม 21 นะ ผมพูดถึงทั้งปัญหาแล้วก็ทางออกนะครับแต่ก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชม ให้เข้าใจตรงกันนะว่าถ้าจะทำให้เกิดประโยชน์ที่สุดก็คือต้องไปดูย้อนหลังเพราะผมได้พูดถึงปฐมบทแยกแยะเรื่องสัญญาสัมปทานแยกแยะเรื่องระบบ production sharing เรื่องการจ้างการผลิตนะครับแต่ที่มันมีความคืบหน้าต่อเนื่องก็คือเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการ นโยบายพลังงานแห่งชาติ สาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่เป็นมติเมื่อวานนี้ทางท่านอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติซึ่งเป็นหน่วยงานที่ออกประกาศเชิญชวนคนมาประมูลหรือมายื่นข้อเสนอที่จะสำรวจขุดเจาะ ท่านอธิบดีบอกว่าที่ประชุมเมื่อวานนี้ขยายเวลาขอยื่นขอสิทธิ์สำรวจปิโตรเลียมรอบที่ 21 จากเดิมที่จะหมดกำหนดปิดรับวันที่16โทษ18 กุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้ กระเถิบไปเดือนหนึ่ง ไปเป็นวันที่ 16 มีนาคม ท่านก็หวังว่านักลงทุนที่จะยื่นจะสนใจเนี่ยจะเข้าใจนะเนื่องจากว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขในการประกาศเชิญชวนเข้ามายื่น ขอสิทธิ์สำรวจนะ คราวนี้ทางกรมเชื้อเพลิงเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่า จะมีคนมาสนใจยื่นเนี่ยประมาณ10แปลงจากจำนวนทั้งหมดที่จะออกมาทำทั้งหมดเนี่ย29แปลง29แปลงเนี่ยเป็นแปลงบนบกเนี่ย23แปลงแล้วก็เป็นแปลงในอ่าวไทยทางฝั่งอ่าวไทยเนี่ยในทะเลเนี่ย6แปลงนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าจะรอ การ ทำความเข้าใจกับกลุ่มที่มีความเห็นต่างออกไปในรูปแบบต่างๆที่เป็นเครือข่ายอะไรพวกนี้เนี่ยในวันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ตั้งแต่ 9:30 นถึงกี่โมงก็ไม่รู้และจะจบวันนั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบที่ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลอันนี้เป็นอัปเดตสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนเอาละครับคราวนี้ผมต้องอธิบายให้ท่านเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบ มันอยู่ใต้ดิน มัน จะเอาขึ้นมาใช้ได้เนี่ย คือเราไม่รู้ว่าข้างล่างมันมีอะไร มันก็ต้องใช้วิทยาศาสตร์ทางด้านธรณีวิทยาเนี่ย ไปสำรวจ นะแล้วก็เพื่อดูว่ามันมีความเป็นไปได้มันหลุมใหญ่หลุมเล็กขนาดมันเป็นยังไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะไปทำ เขาเรียกว่าหลุมขุดหลุมประเมินผล นะ คนที่ได้สิทธิ์สำรวจเนี่ยก็จะไปดำเนินการสำรวจ ยังไม่ผลิตนะครับ เต็มที่ก็คือทำหลุมประเมินผลแล้วก็เช็คดูว่าโอเคเจอไหม ถ้าเจอ ก็ดำเนินการต่อทำเป็นหลุมผลิตพัฒนาไปอะไรไป แต่ถ้าไม่เจอ ก็ คืน แต่ว่าก่อนที่จะไปมีสิทธิ์ตรงนั้นต้องเสียเงินก่อนนะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ตามทีเนี่ย ถ้ารัฐบาลไม่ได้ลงเงินเองตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเอามาใช้เนี่ย ต้องซื้อครับ ระบบสัมปทานก็ต้องซื้อระบบแบ่งผลผลิต production sharing ก็ต้องซื้อ แม้แต่จ้างเขาผลิตในสำหรับหลุมที่มันเคยทำไปแล้วก็ทำมาแล้วก็จ้างเขาผลิตก็ต้องจ่ายเงิน ไม่ได้เป็นของฟรีนะครับ มันจะเป็นของรัฐเป็นของประเทศเป็นของสมบัติของชาติแต่ถ้ามันเอาขึ้นมาเนี่ยมันต้องจ่ายเงินจะจ่ายเงินมากจะจ่ายเงินน้อยจะจ่าย ในรูปแบบไหนอะไรก็ส่วนก็แล้วแต่ รูปแบบสัมปทานเนี่ย ก็ต้องซื้อแต่รัฐบาลจะได้เงินจากไอ้ค่าภาคหลวงกับภาษีเงินได้ปิโตรเลียม แต่ถ้าเกิดเป็นรูปสัญญาแบ่งผลผลิตก็แบ่งกัน ถ้าเราจะเอาทั้งหมดเราก็ต้องซื้อส่วนที่เหลือสมมติเราแบ่งกันคนละครึ่งครึ่งไอ้ครึ่งหนึ่งไม่ต้องเราก็ได้มาเฉยๆแต่ว่าเขาจะไม่จ่ายค่าภาคหลวงไม่จ่ายอะไรนะคนละระบบกันนะ แล้วก็ไอ้ส่วนที่เราต้องการอีกส่วนหนึ่งอันนั้นก็ต้องซื้อ ถ้าเรามีของเราอยู่แล้วเราจ้างเขามาผลิตซึ่งเรายังไม่มีนะครับระบบที่เป็นที่เรียกว่าจ้างผลิตคือจ้างเขามาเอาขึ้นน่ะอันนั้นก็ต้องเสียเงินให้เขาแต่ของก็เป็นของเราแต่อันนี้เรายังไม่มีเพราะฉะนั้นปัจจุบันก็มี2ระบบ นะข้อดีข้อเสียเนี่ยมันมีทั้งคู่แหละ นะระบบหลักเนี่ยนะครับแต่ข้อถกเถียงที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย มันมีเหลี่ยมมุมที่มันต่างออกไป มันเป็นทั้งปัญหาด้วยแล้วมันจะหาทางออกได้ด้วยหรือไม่เนี่ยผมจะขอไปสรุปในช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round นะครับ ปัญหาเรื่องสัมปทานรอบ 21 เนี่ยต้องดูจาก เอาเป็นภาพใหญ่ง่ายๆสั้นๆนะครับ เราใช้น้ำมันดิบ ที่จะเอามากลั่นเนี่ยเป็นน้ำมันสุกเติมกันเนี่ยเบนซินดีเซลอะไรพวกนี้ วันละ 900,000 ถึง 1 ล้านบาร์เรล เราผลิตได้ประมาณ 200,000 แล้วก็มีขีดความสามารถแค่นี้ต้องนำเข้าประมาณ 7-8 แสนบาร์เรล ต่อวันต่อวันนะครับไม่ต่อปีต่อวัน ก๊าซธรรมชาติที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยประมาณ 5,000 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ผลิตในอ่าวไทยประมาณสัก 3,700 นะครับแล้วมีจาก JDA ประมาณสัก300ซึ่งต่อไปเนี่ยจะต้องให้มาเลเขาแล้วเพราะเราเป็นระบบที่เราเอามาใช้ก่อนมาเลเขายังไม่ใช้ แล้วก็เรานำเข้าจากพม่า800ถึง 1,100 ยังไม่พอนะครับเราก็นำเข้าจากเป็น LNG เข้ามาอีก240ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ไอ้นี่คือสิ่งที่เราเป็นอยู่ปัจจุบัน ของที่เรามีอยู่เนี่ยถ้าเราไม่หาเพิ่ม คือไม่มีสัมปทานหรือรอไปอีก3 ปี 5 ปีอะไรก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้ามันไม่พอมันก็ต้องซื้อจากข้างนอกเข้ามา โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันไม่พอต้องซื้อปัจจุบันก็ซื้ออยู่แล้วซื้อจากพม่าอยู่แล้วนะครับแล้วยังจะซื้อจากกาตาร์เป็นสัญญาระยะยาวอีก ในอ่าวไทยจากที่เขาผลิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นเชฟรอนไม่ว่าจะเป็นปตท.สผ.อันนี้ก็ต้องซื้อ แต่ว่ามันจะลดจำนวนผลิตลงมาเรื่อยๆถ้าหากไม่เปิดสัมปทานเลย ในระยะต่อไปก็ต้องนำเข้า ถูกนำเข้าแพงอันนี้ก็ predictable unpredictable คาดหมายได้ยาก ถ้ามันถูกอย่างตอนนี้ก็ดี ถ้ามันแพง มีปัญหา แต่ที่สำคัญก็คือว่าความมั่นคงของ supply เนี่ย มันไม่เหมือนกับเรามีของเรา ถึงจะต้องซื้อนะ แต่ผลิตในบ้านเรามันยังดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องนำเข้าเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดเดินทางมาไม่ได้เนี่ยมันก็ป่วนไปหมดละ และนี่คือข้อสำคัญที่การจะเปิดสัญญาสัมปทานรอบที่ 21 เนี่ยหัวใจอยู่ตรงนี้ แต่รูปแบบและวิธีการที่ถกเถียงกันอยู่ในขณะนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่ง ความเห็นมันต่างกันมากเลย ออกคนละขั้วเลย คนหนึ่งไปอันดามัน คนหนึ่งไป อ่าวไทย คนละฝั่งเลย แล้วผมไม่เชื่อด้วยว่าคุยกันวันศุกร์เนี่ยจะได้ข้อสรุป แต่ในท้ายที่สุดรัฐบาลต้องตัดสินใจ อ่อนข้อมูลเท่าที่มีเนี่ยมีแค่ไหนก็ต้องตัดสินใจแค่นั้น เอาไม่เอาก็ต้องจบตรงนี้ ส่วนในอนาคตพัฒนาคิดค้นอะไรก็ว่ากันไป ผมว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องตลาดหุ้นวันนี้ หลายคนตกใจนะครับ ลงมันทีเดียว 20 จุดเลย มาลงท้ายๆตลาดด้วย มูลค่าการซื้อขายไม่มากหรอก 50,000 ล้านน่ะ แต่ดัชนีมันหลุด 1,600 แล้วดูคนซื้อคนขายน่าสนใจนะ นักลงทุนบุคคลธรรมดานี่วันนี้กินคนเดียวเลย รับสุทธิเลยที่เหลือขายทิ้งหมดนะไอ้แบบนี้มันจะลงต่ออีกหลายวันนะว่าก็ว่าเถอะเหตุมูลเหตุมันจะมาจากอะไรก็สุดแท้แต่ไอ้ลักษณะแบบนี้มันกำลังจะกินนักลงทุนบุคคลธรรมดาแล้ว ดูหุ้นที่ซื้อขายมาอันดับ 5 อันดับแรกตัวแรกนี่มันหุ้นเพิ่งเข้าวันนี้นะครับ ราคาจองรู้สึกจะ2 บาทแต่เข้ามาในตลาดนี่เพิ่มขึ้น2บาท78 สตางค์ก็กำไรจากราคาจอง 140% ที่เหลือเนี่ยก็ลงหมด True Italian Thai Advance ปตท. ลงมากลงน้อยก็สุดแท้แต่ เอาละครับนะครับ เรื่องตลาดหุ้นก็เอาไว้ฟังนักวิเคราะห์รายการ Money Wise เขาพูดเราไปฟังกันแล้วกัน ผมก็พอสรุปภาพให้เห็นพอเป็นสังเขป Money Go Round วันนี้ผมพร้อมกับทีมงาน Now26 คงต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้ พรุ่งนี้กลับมาพบกันรายการเดิมเวลาเดิม สวัสดีครับ